10 พฤษภาคม 67 แจ้งข่าวล่าสุดเสียใจด้วยครม.ตัดกลุ่มนี้ออกแล้วแจก 10,000 บาทคืบหน้าแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 10 พฤษภาคม 2567 แล้วก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลข่าวสารในวันนี้เป็นการอัปเดตล่าสุดหลังจากมีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะคะซึ่งล่าสุดนะคะก็มีข่าวสารข้อมูลเพิ่มเติมมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องที่รอรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทจะได้รู้ว่าท่านมีสิทธิ์ได้รับเงินอยู่หรือไม่นะคะและก็ที่จะได้ลงทะเบียนยืนยันตนเข้าร่วมโครงการกันแล้วนะคะซึ่งแน่นอนนะคะก่อนรับฟังข่าวสารทางช่องก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันและสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเพื่อการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเรามาฟังอัปเดตข่าวสารข้อมูลเพิ่มเติมนะคะการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทตัดคนกลุ่มนี้ออกชัวร์รับสิทธิ์ไม่ได้รับเงินแน่นอนหลังจากที่ทางรัฐบาลนะคะได้มีการแจ้งสำหรับการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทที่จะให้ประชาชนจำนวน50ล้านคน50ล้านสิทธิภายใต้วงเงิน500,000 ล้านบาทโดยทางร้านค้าหรือประชาชนจะต้องลงทะเบียนขอรับสิทธิในไตรมาสที่3และจะเริ่มแจกเงินในไตรมาสที่4ผ่านซุปเปอร์แอปนั่นเองนะคะล่าสุดนะคะนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ได้ชี้แจงสำหรับเรื่องนี้นะคะสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะผู้ที่ได้รับเงิน 10,000 บาทในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตก็ต้องมีอายุ 16 ปีขึ้นไปทุกคนทั้งที่อยู่ในระบบภาษีและไม่อยู่ในระบบภาษีทั้งที่ยื่นแบบและไม่ยื่นแบบสำหรับกลุ่มที่ตัดออกแล้วนะคะก็คือผู้ที่มีรายได้พึงประเมินเกิน 840,000 บาทต่อปีภาษีและก็ตัดผู้ที่มีเงินฝากในสถาบันการเงินพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐรวมกันทุกบัญชีเกิน 500,000 บาทออกที่เหลือได้ทุกคนซึ่งก็จะมีคนที่ผ่านเงื่อนไขอยู่ประมาณ 50 ล้านคน 50 ล้านสิทธิ ในส่วนตรงนี้ล่าสุดนะคะ มีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันที่ 8 พฤษภาคม 2567 ก็เคาะเกณฑ์อายุและก็เงินฝาก 500,000 บาท มีการเคาะข้อมูลเพิ่มเติมออกมาชัดเจนเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเงินฝาก 500,000 บาท นับยอดบัญชีเงินฝากตั้งแต่เมื่อไหร่ และอายุ 16 ปีบริบูรณ์ต้องเกิดภายในวันที่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยค่ะ สำหรับการอัปเดตหลักเกณฑ์เพิ่มเติมนะคะเคาะผู้มีสิทธิเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทล่าสุดนะคะ จะต้องมีอายุ 16 ปีบริบูรณ์ภายในวันที่ 30 กันยายน 2567 เงินฝากไม่เกิน 500,000 บาท นับเฉพาะเงินฝากสกุลบาทรวมกันทุกบัญชี ทั้งธนาคารพาณิชย์และธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ ก็คือบัญชีเงินฝากประจำ บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ บัญชีเงินฝากใบรับเงินฝาก เงินฝากกระแสรายวันนะคะ ก็ไม่นับรวมสลากออมทรัพย์ ไม่นับรวมสลากออมสินนะคะ นับยอดบัญชีเงินฝากตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมานะคะ ก็คือใครที่โยกย้ายหรือถอนเงินออกมาก่อนวันที่ 31 มีนาคม 2567 ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินถ้ายอดเงินในบัญชีไม่ถึง 500,000 บาทนะคะ ส่วนใครที่มีการโยกย้ายหรือถอนเงินสดออกมาหลังวันที่ 31 มีนาคม 2567 นะคะ ก็แสดงว่าไม่ทันแล้วนะคะ เขานับตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมานะคะ สำหรับเกณฑ์รายได้วัดจากฐานข้อมูลเงินได้ของกรมสรรพากรณปี 2566 สิ้นสุดไปแล้วเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2566 กำหนดว่าจะต้องไม่เกิน 840,000 บาทค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นการเคาะหลักเกณฑ์ล่าสุดนะคะสำหรับการรับเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2567 นะคะ ซึ่งก็เป็นข้อมูลล่าสุดเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่สอบถามกันเข้ามานะคะ ในส่วนของการเสนอของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ที่เสนอให้ทางรัฐบาลนะคะ แจกเงินเฉพาะกลุ่มเปราะบางนะคะ กลุ่มผู้มีรายได้น้อยเท่านั้นนะคะ ณตอนนี้นะคะทางรัฐบาลก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะคะ แสดงว่า พ่อแม่พี่น้องคนไทย 50 ล้านคน 50 ล้านสิทธิ ก็จะได้รับเงินกันนะคะ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยก่อนหน้านี้นะคะ ได้มีการจะเสนอแนะให้ทางรัฐบาลนะคะ แจกเฉพาะกลุ่มเปราะบางหรือบัตรคนจนนะคะ ซึ่งก็ ชี้แจงว่าสำหรับโครงการนี้นะคะ 10,000 บาท อยากให้ทางรัฐบาล แจกครอบคลุมเฉพาะกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการความช่วยเหลือเท่านั้น เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าครองชีพช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างมีประสิทธิผลคุ้มค่า และใช้งบประมาณลดลงด้วย โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางที่รายได้ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ เช่นกลุ่มผู้มีรายได้น้อย หรือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 15 ล้านคน ซึ่งสามารถดำเนินการได้ทันทีและใช้งบประมาณ 150,000 ล้านบาท
เนื่องจากกลุ่มคนรายได้น้อยมีสัดส่วนการใช้จ่ายเพื่อบริโภคสูงกว่ากลุ่มรายได้อื่น และมักซื้อสินค้าที่ผลิตในประเทศมากกว่าสินค้านำเข้า และควรพิจารณาดำเนินโครงการแบบแบ่งเป็นระยะเพื่อลดผลกระทบต่อเสถียรภาพการคลังด้วย ซึ่งก็เป็นการเสนอจากทางธปท.นะคะ ในส่วนตรงนี้ยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้ทางช่องนำข้อมูลข่าวสารอัปเดตล่าสุดมาฝากนะคะพ่อแม่พี่น้องมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลไว้แต่เพียงเท่านี้คอยติดตามข่าวสารความคืบหน้าตามลำดับนะคะ วันนี้ทางช่องขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ